ทำไมชีวิตเราชอบเจอเรื่องเดิมๆ หรือจักรวาลกำลังบอกให้เราแก้กรรมบางอย่างในใจ สวัสดีครับทุกคน คุณเคยไหมครับ เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนคนรัก เปลี่ยนสภาพแวดล้อม แต่สุดท้ายก็ยังวนมาเจอเรื่องเดิมๆ คนแบบเดิม ความเจ็บแบบเดิม หรือบทเรียนแบบเดิม เหมือนบางอย่างยังตามเรากลับมาเสมอ ในความเชื่อของคนไทยโบราณ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า กรรมที่ยังไม่คลาย หรือพลังเก่าที่ฝังลึกในใจ เมื่อจิตยังแบกความเจ็บ ความกลัว หรือความยึด พลังนั้นจะดึงดูดเหตุการณ์เดิมเข้ามาอีกครั้ง เหมือนคลื่นชีวิตที่ยังสั่นในความถี่เดิม ในทางจิตวิทยาก็อธิบายใกล้เคียงกันครับ บาดแผลในอดีตจะสร้างรูปแบบความคิดและอารมณ์ทำให้เราตอบสนองซ้ำๆแบบเดิม และเดินเข้าไปในสถานการณ์เดิมโดยไม่รู้ตัว นี่คือสิ่งที่เรียกว่า วัฏจักรชีวิต หรือการวนซ้ำของโชคชะตา ส่วนในทางพลังชีวิต คนโบราณเชื่อว่า เมื่อเราพยายามพัฒนาตัวเองทำดีหรือแผ่เมตตา พลังใหม่จะเริ่มทำงาน และเมื่อมันไปกระทบพลังเก่า สิ่งที่ซ่อนอยู่จะโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นชัด จึงมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่า ยิ่งพยายามดีทำไมยิ่งเจอเรื่องหนัก แท้จริงแล้วนั่นคือสัญญาณว่า ถึงเวลาปล่อยของเดิมออกจากใจแล้ว เพราะจักรวาลไม่ได้ลงโทษใคร แต่กำลังบอกว่า บทเรียนบางอย่างเรายังไม่ผ่านมันจริง ๆ ดังนั้นถ้าคุณกำลังเจอเรื่องซ้ำๆ อย่าเพิ่งโทษโชคชะตา ลองหันกลับมาถามใจว่า ฉันยังไม่ยอมปล่อยอะไร ฉันยังกลัวอะไร หรือฉันยังโทษตัวเองเรื่องอะไรในอดีต เมื่อเรายอมรับ ปล่อยวางและให้อภัย พลังเดิมจะคลาย และเส้นทางใหม่จะเปิดขึ้นเอง เหมือนก้อนหินที่หลุดออกจากลำน้ำ ชีวิตก็จะไหลลื่นกว่าที่เคย ผมขออวยพรให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ได้หลุดพ้นจากวงจรเดิมๆ ขอให้ใจคุณเบา สว่าง และชัดขึ้นทุกวัน และให้ชีวิตพาคุณไปสู่เส้นทางที่งดงามที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง The Truth of Life เพื่อฟังเรื่องราวความเชื่อดีๆ ที่เข้าใจง่าย และลึกซึ้งกว่าที่คิด สาธุ สาธุ สาธุ